เดียวลงไปันติงลิงหน่งเนาะเนาะหอบสังขารพาดูเี่นอะไงขึ้นมาสูงแหงเห็นไก่เนาะเพียงเนาะสูงเท่าไรแห้งหนาว นำกันนี่นิอโอ้ต้นไม้ดอกเนาะเป็นบให้ประสงค์ออกน้ำเด้อว,วัดสันอ่ามอบน้ำใจให้ซองเคยน้ำเจ้าแน่เพิ่นว่าพี่น้องเลยเนาะอ่ามากันสามเคยมาน้ำกันเน,นาะอ๋ออ่าแบ่งปันให้ทางเคยหลานี่เด้อเพิ่นว่าพี่น้องเลยครับเคยกลาง เนาะจะเคยหล่าจะเคยกลางซ้ำกันบบดนี้พี่น้องเลยเนาะเอ้าคนละห้าแสนกีบเด้อเนาะเราเคยหล่าเฮ้ยย่าเยอะเลยเล่นได้เป็นอะไรได้หนิบอกเคยหล่าจะดึงกระโหลกได้ไหมโอ้ยดวงยีดนได้พี่น้องเลยทีเล่นบอลลดข่อยอยู่ทอยเปตึกตึกซิปสั่นหมดเลยเลยขึ้นง่ายกว่า lúc mình ngay đấy mình được slider đấy nè ô phi đâu cái nó à cả phi bưng sớm đi con nó à cần bạt xiêu xiêu sơn lăng lông coi chấp coi nhũ lông con phi đồng này phú sùng nhen đứa này nó bộ đi đi đấy อพี่น้องเอ้ยเนาะกายไปกายมาแต่และรอบกะยังบ่เคยขึ้นพูดแนห่งนี้จักเท่อพี่น้องเอ้ยอ่าอยากเห็นเนาะอ่าพากันขึ้นไปกินข้าวก่อนว่าซั่นซะเนาะอ่าเอาคักด้นีอ,นอพลาดลงมาดิบ่ได้ครับเด้อฮึบผู้พี่น้องเอ้ยเอ้อ ดีได้เห็ินลาบคอยเฮียได้เห็นโอ้โอ้ขักเนอะดีได้เหนไม่ได้ฮับได้ทางดุมพี่เอาปรากฏการแดกพี่ยังไงเนาะอ่าโอ้แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นขึ้นขึ้งง่ายเห็นเพิ่นขึ้นอยู่ได้แต่เก่านี่

กิ่ลาด้ออกเิรงนี้บเราดบอกลาลูกลาเมียเราได้ค่ะเนี่โอ้ใครเดี๋มีน้ำวายีนงเออไปไปไปคอยจองคือปาท์เอ้ยผี้ลงเลยสูงกี่ได้ได้หนอืมโอ ฮึบฮึบฮ่าทุกง่วงแบบลงมากเลยก็พอแห้งไว้หาเลยจองไว้เดิมึงไม่เคยทำเลยดิคหรอเออเดี๋ยวลงไปั่นติ่งลิงอยู่งเนาะเี้ยโอ้โหจะเพิ่มเนมลงไปขึ้นห้อนก่อนฮึ๊บอ่าโมเมนต์ขึ้นไปยังได้พี่น้องเลยน้องขึ้นไปกินข้าว ต่างอยางใหรพี่เห็นน้องิังส้มอุดเด้ลดเด้เออไปคนไม่ได้ใส่เกือบด้ขึ้นมาต้องใส่เกือบปีนเขาดิเพิ่นเห็นะเพืนปีนเขาปุ๊บปีนเขาได้กิ่นลเลยตู้หากไดเครนึงมีแนววัดที่หัวใจตอนนง To dinh dinh, dinh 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 nó, dinh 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 ngân đây khăm cái mi <laughs> đấy, <laughs> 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 โอ้ยมาได้พี่น้องเด้อเนาะมาอ่ามาท่าทายน้ำกันนะประสบการณ์ประสบการณ์เล็กที่ขึ้นมายังบ่เคยขึ้นผู้ห่งนี้จักเถอะกลายไปกลายมากกัได้แต่เบิ่งแต่ชมมื้อนี้ลองเบิ่งก่อนบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโธปุ๊บ โอ้เข้ายังคนฮู้พอไ่เคยบโอ้โหบุเห็นรถข่อยนะขึ้นว่าบุเห็นอลไรรถนี่โอ้โหย่าด้วยออฮ mọi người mọi người đỉnh đấy nè. người mọi hên đây người mọi mạp đi đâu mọi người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  cái người mọi người mọi người mọi đây ฝนเนวรถขึ้นมาทั้งพี่พพอ,อ้โอ้ไม่ไหว โอเคพี่น้องเไยเนาะตอนนี้ทางพวกเขาก็ไ,ได้ไม้ปีนปีน,ปนผู้ขึ้นมาเนาะหอบสังขารปพาดูพี่น้องเไยขึ้นมาสูงแห้งเห็นไกลเนาะเพียงเนาะสูงเท่าไรแห้งห,หนาวนี่แหละเพื่อนว่าพี่น้องเไยเนาะขึ้นสูงระวังตะบัดต,ตกมันสิเจ็บใบสนพี่น้องเไยเพื่นองงนวะ่าเนาะอ่ะกับทัก,กทายสบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องมัตสุข,ขู่สุขคน เนาะทางรถทีมงานฮอบอร์น่ะพี่รองไอแรนมาเนาะอีซ uh, uh ูซูคือกันเออฮาทษเนาะโมเมนอากาศดีดียินสบายสบายพี่รองไอ้เนาะทักท้ายสบายดีเด้อผมเป็นพี่น้องบัตสุขูสุคนเจอกัน คือเก่ามื่อนี้พี่น้องเไยเนาะซองของเบาจันแนลอีกแล้วพี่น้องเไยเนาะพอกันเมื่อนี้ก็พาพี่เพ่อน้องขึ้นมาเบิ่งส้มบรรยากาศดื่มดำธรรมชาติพี่น้องเไยเนาะอ่าท่ามกลางหุบเขาอันเขียวซีอุ่มซุ่มเย็นเนาะอ่ากลเป็นผู้โคโรนมาแล้วพี่น้องเไยส่วนลายเน,น,นาะย้อนเศร้าหน้าเศร้าให้เทานี่แหละพี่น้องเไยเนาะโบเฮ็ดกะบโบได้กินนะโบที่เพิ่นพี่น้องเไย เนาะบบมาอยู่จุดๆนี้บบเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าผู้ใดที่คอมเมนต์ว่าทำลายป่านะพี่น้องเลยเนาะอันนี้โบอยากให้คิดไปด้วยด้วยกันเนาะเพื่อลำล้มซีดเพื่อเอาชีวิตรอดไว้สันซะเนาะเฮ็ดยี่ได้เสิพี่น้องเลยฮ่าต๊ะเฮ้ยอืมอเฮ็ดโบพี่น้องเลยหมอกขนอว์นัว์อยู่ทางนี้เนาะอย่ากมืดเดลยพี่น้องเด้อมันจกสะท้อนแสงเนี่ยเนาะ น้องนะเจ้ามันเลยบึ้งเยอ,อะเนาะใส่เร่อบาทอย่ใครพี่น้องบึงน้ำเด้อบาดน,นี้พี่น้องเลยนี่นนท้ออ่ะพี่น้องไงน้องกะหอบข้าหอบน้ำขึ้นมานั่งเอเเอกินสมน้มให้พวกพี่น้องบึงรับส้มน้ำกันพี่น้องเลยกินข้าวป้าเมื่อนี้เนาะอย่ากินข้าวแซ่บพี่น้องเลย เนาะพาสองเคยเพิ่นลุยตลุยหลังขึ้นมาเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเนาะสบายดีพี่น้องเป็ปลาพี่นโลน้องปลามียังแน่มียังแน่มื้อนี้โอ้โมียังพี่น้องปนจักรจั่นทร์ในู่มแอนลาบพี่น้องเนาะสูเนาะดูสื่อฮันลาบแม่ค้าลมดีมาเนาะเพราะว่าเขามาเวียท่างดีมันไกลพี่น้องเอ้ยเลยหอบา ไปเขาเบีงหน้ามากินเนาะคือเขาเึงหนาม้าพี่น้องเลยผมพาใหญ่ยุกลมสีลมลมผัดกล้องเลยเด้อพี่น้องเลยเนาะมันอยู่สูงยีเนาะโอ้งามพี่น้องเลยเนาะขังค่ำกลางคืนนอนเบิ่งเรือนเบิ่งดาวนี่ขัาโตอยากให้ว่าเลยแหละนี่พี่น้องเลยเนาะปุ๊บมาพี่น้องเลยมากรโดดธรรมชาติเอาเบิ่งมุมกล้องแห่งยุหันพี่น้องเห็นข่อยอยู่บ่เนาะ เอออคยสียู่วงนี้ค่ะแต่ยู่เนาะมาพี่น้องเลยไปลุกมือได้บั่นบั่นน้อ่อนอื่นเลยพี่น้องเด้อกลับถักทายสบายดีเนาะสบายดีพพี่น้องเป็นสุขุสุคนเมนี้พาพี่พ่น้องขึ้นมากินข้าวพี่น้องเลยมาน้องวัวลายใหญ่กันท่าโอ้โหบรรยากาลึกๆ วางตึไงลังลงพไกเลยพี่น้องเลยอ้ออากาศบริสุทธิ์พี่น้องเลยออผมมีคนผิดคนไข้ด้วยนี่นะไปเนาะจะด้วยเจ้าเขาจำเจ้าที่จะทางคนก่อนาทางกินข้าวกินน้ำได้ขามาลำขคงถามเลยก็แห้งใ้กรคุ้กัแต่ชีวิดีอ๋อสวงามเย่างพี่น้องรับชมจะได้มีชุ้ง อ๋อ,อ,อนำกิน่นนำได้พี่น้องเลยเดออเ้อเขาดูยังข่ากันเดออ้ออ๋สีเขศร้าๆนนนิดนึงเพราะว่ามันเมื่อย์ออแซนะ่บเนาะอยากกินข้าวแซ่บขอดูวจับมือ,อับปันหน่อยหน่อยยายจากวงมีบ่วงเนะาะใบใหม่เลยละใบใหม่เอามึงม <laughs> ีใ <laughs> <laughs> บเบื่อป่ามีใบอ่านหนะ่อยง่ายเนาะ บ้านตะนางได้พี่น้องเ<ม>ด้อเนาะบ้านตะนางเมืองเสื้อปนแซ่หร <c oughs> <ม>ือจะเป็นปลาไม่บิ๊กเนาะแมนอาจจะเป็นไม่บิ๊กของอันเขาแกจ,จีน<ม>เป็นกรมุนเนาะเนาะ ดินของชาวบ้านเพื่อน,นชวนหน่อยนะพี่น้อง็ัิมีอมเออแสบเนาะ,ะกินข้าวปลาหน่อยกินแล้วก็แช่ตอ,อนสมายยังหน่อยแนละ้ว่าถือแจวไปกินพักกับหน่อยสะอาดนะอืออ่าพักธรรมาชาติกินน้ำคือพักเบื่อแล้ว ตากิมือาไม่ใช่ใบใหม่ม่ต่อ,อเป็นยาเป็นยังไงเนาะทำหมดจับเพชรบันคุมเบิดเลยอืมเนี่งมันยังไก่คุ้มเบิดเลยเนาะโอ้พอคุ้มเบิดเปพ้งไคุ้มมากงเออแถวนี้ยังไล่อยู่ดเนามึงมึงรื้อมึงอ๋อ นี่เป็นดุมเพี่อไงดุมระเบิดนังไก่มองอะไเนาะตายหุ่มพวกญ่ยังทั้งเทิงทั้งสี่อยู่ทท้งผู้เนาะอ๋อลูกโบมทางั้านเพิ่นกำลังกันว่าเก็บ มันอ่ะนะพี่น้องเลยนี่ชาวบ้านเพื่อนก็อสอบมันเห็นบอก,กอแกงหน่อยเคยไปกินข้าวปลากันบ่างนี่เด้อเข่าเด้อแม่จันเนาะจืงจ้งแมงจันกี่ไปหาหาจ้งหัวช่อีเข่าเนี่ยเพชร

นี่เพื่อนดยังคนไทยเนาะท่างให้จุดเนาะคือไอ้ประตูคือมากอะจุดขุนมันอยู่เนาะคนทุกคนได้เลยนะมันนี่เชียยังย,ง,ยงกับบลาเนี่ยัดละมันตัดละมันไปปลูกเองผมมันลำบีเลยน้องสุนากระลนนินขาวปลา้ กินน่งจุดกันจุกอาติตหนึ่งยัดอ้วนลุยอยู่นี่กินอยู่ห่างยาแบบ้่ไอย่งเนาะกพี่ห่างาลมดีเนาะแั่นนม่แหละบรรยำกัศแ้ครับ ไม้ดอมนางกินอยู่ดีตุ้มลงมาหน่อยดิจากเสียงตายแท้เลยลงมังแห้งเบื่อเนี่ยต่างคอยเนี่ยเนาะยังเด็ดมาพี่เต็มกินเต็มดูว่าเขาขึ้นมาช่วงชุดได้ครับแมว มาเลยเชื่อบัเข้าึถึงมากเชื่อทงอาบุญบัดปลามาล้างนะทอดนะครับบัวเงาอย่างอดแต่มองกลางครับอืมอไรขึ้นมาขาไม่กาบิวมีววววววน้องครับส้นเลอุสูงพี่น้องเลย ของเดือนไม่ซาบัตรเข้าเหมือนมีู่ขาเนะาะห่ายมากแล้วมีแตอยู่ใกล้เอ้อ,อไปก่นอนค่ะตักเบรกก่อนเดี๋ยว เหตุบ่อพึ่ง ah, ข no. ิ้นเขากันพี <crawl prejudice> ่น้องเลยอ่ะเนาะผ่านไป่านนี้พี่น้องเลยเนาะอิ่มทองอิ่มใส่เป็นที่เรียบร้อยเพลินก็พากันเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้พี่ให้น้องเบิ่งมือผักต่อนอ่าขู่คนที่เพลินยังบอกเลยมาว่าสินซาพี่น้องเลยเนาะอ่าเูกอ่าเป็นยังไงอิ่มคักเน่้าบ่ ยิ้มเลวก็เด uh, right. ินทางอุ้มท้องอุ้มใส่ลงหด้าบาทนี่พี่น้องเลยอันนี้ได้ขาลงมันสึโบโยดต่อโชดต่อโชดล้มนอนนั่งล้มกิ่งลงมขึ้นกระลุ่มนี่ล้มแล้วพี่น้องเลยบาทนี่พี่น้องไอบาทนี่พุ่งมาแล้วพุ่นล้มล้างพุ่นล้มลมสมน็อคทั้งเสียงกระคักก่อนพี่น้องเลยเสียงลมกับขอโทษขอภัยเด้อเนาะมาหนีพี่น้องเลยเอานั่งลงก่อนเชีพี่น้องเลยเนาะตะกูตะกูตะกูเนาะหลังจากขึ้นมากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเดินทาง บ่อจันกะสิอ่ามีรางวัลให้ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผ่านการทดสอบเนาะนี้แหละเพิ่นว่าเก้าอดเก้ายืนสิเผอคําสิได้ถอนคําบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นซวนนอีกเด้อซะมื้อกันได้่อยาสิมาอีกอือือ่ได้าะ้เนาะเอากอิ่มอีกเอ่าแถมเรางวัลอีกบ่ได้รางวัลอีกโอ้ยบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าเนาะนมืออยู่นี่เนาะยากอยู่เนาะบิว ธรรมชาติสวยงามแบบนี้พี่น้องเไงเนาะอยู่ที่บ้านตะนางเด้อเนาะเมืองเซปูนอ่าพี่แหลกพี่น้องเไงคุ้มละหาะไปจุดสุ่มละโก้พี่เราพี่น้องไงเลยระยะทางเข้ามานี่กะประมาณสามสิบนะประมาณสามสิบโลประมาณสามสิบกิโลจากจากทางยางเนาะขนาดขึ้นมากชุงสุ้งเต้นยังสัญญาณยังมาจากได้เนาะแม่ยังหมูมีเลยสัญญาณขึ้นโต๊ะอีพี่น้องไงโต๊ะอีเนาะตัดขาดจากโลกภายนอกพี่น้องเไงบ่แปลกใจดอกที่ว่าสว่านเพิ่นเนาะ อ่าโบฮู้ีนงอีเนี่ยพี่น้องอยู่ตามดินพึ่งตามหยาเนาะพึ่งพาธรรมชาติไป็นช้าๆพี่น้องเลยเนาะกะเอ้าพี่น้องเลยกะโอบากันเนาะเอ้ามื่อนี้ผมวอกลำทำเพลงเนาะทางบัตจัน์มีทางพอใจดีพี่น้องเลยเนาะผนอยู่ทางฝังต่างประเทศเพื่ะเนาะเป็นบ่ให้ประสงค์ออกน้ำเด้อว้านสันอ่ามอบน้ำใจให้สองเคยน้ำเจ้าแน่ผลว่าพี่น้องเลยเนาะ มากันสามเคยมานํากัน,นเนาะแบ่งปันให้ทางเคยหลา่าในเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเอลยครับเคยกลางเนาะ <laughs> จะเคยหลา่า <laughs> จะเคยกลางซ้อมกันบัดน,นี้พี่น้งงนองเอลยเนาะเอาคนละห้าแสนกีบเด้อเนาะอ่ะเราเคยหลา่าเออพี่น้งงนองเอลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะนี้กั ทางเบาบุญเสลาวันดูขอบใจหลายเด้อพี่น้องเลยเนาะขอบบุญขอบคุณขอบขอบใจหลายโอ้นเดียบาร์ในเดียงเลยโทรได้ต่ออ่ะยืมไปอีกพี่น้องเลยเนาะอ่าเขาต้องคือว่าอะไรพี่น้องเนาะมาอยู่พี่ซอยอะไรบันอ่าขาอยู่ขานอนขากินพี่น้องเลยเนาะโอ้ยหลอดไปแล้วจักโอ้ได้อยู่ประมาณขาห้องดูได้อยู่สองมื้อ สามโมงได้แล้วห้องเราช่องแชรเอ๋อขณะนี้กเนาะขอบบนกะเด้อพี่น้องเลยก่อนอื่นต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจเนาะทางพอใจดีเนาะนกะได้หาไปชมเนาะติดตามผลงานของทีมงานสายบุญหรือว่าทางลูกจันทร์สามก็สามเคยดยมาตลอดเนาะจณะนี้กาขอขอบคุณคุณขอบมุกขอบใจด้วยพอเด้อที่มีจิตจำใจบีแบงเนาะให้คาอยู่คากินทั้งลูก ทั้งสองเนาะก็ขอให้พออยู่ดีไม่แห้งเด้อให้สุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพอเด้อเนาะสิ่งสําคัญก็คือขอให้อายุมันคนเยินชุกขวาวร่างกายที่แข็งแรงเด้อพอเด้อเนาะสาธุอยู่ดีไม่แห้งเนาะการเงิน,น,งนงงาาด,ด้วยเงี้ยตอบแทนมีแต่คำว่าคําจาเลยคำโดยพรโดยใจใจทั้งพอใจดีเพิ่นเนาะก็ขอให้พออยู่ดีมีแห้งคมเจ็บจะได้คมไข่จะมีเนาะให้แลน ใช่แลนด์นี้ดีแลนด์เขาได้พอเด้อเนาะพีเน้องไงนอกจากะซอยสักพอนอกการอยู่การกินนอกจารขับเคลื่อนในทางกายก็ช้าๆพี่น้องไงนอกจากน้ำมันบ่มีกะไปบุได้ได้เขาก็ได้นอก้าการอยู่การกินบ่มีนี่ก็ได้มาหลายเมืองหลายวันก็จำเป็นต้องใส่เนาะเพี่อนเนาเขานอนห้องเซาเขาซื้อพี่น้องไง กขอบมุกขอบใจทางพอเพื่อนในหลายที่เพื่อนมองเห็นความสําคัญในชุดนี้เนาะอย่างเนาะไะแต่เนาะวันนี้ก็พากันพอและหอบร่างกายตัวเองลงไปพุทธละบาดนี่พี่น้องเลยพี่ยไม่ได้ดื่มอย่างได้ขึ้นมาพุ่ได้พาขึ้นมาอีกไงเนาะเอาให้เบิร์ดเดอร์เนาะน้ำแข็งเด้อขอบมุกขอบคุเด้อสถานที่ที่หายพักเศร้าเนาะ ผ่านมาได้แค่เวทและพี่น้องไงเนาะไป,ไปลุยงานต่อไปพี่น้องไงไปเบียดง,งานเขาก็ยังรอหนาอยู่เนาะมาหาผู้นี้แหละเพิ่นมาแต่เบียดแต่งานพี่น้องไงเนาะส่วงคำคำแบบนี้อออตอนลงว่อยู่ได้ตอนลงออได้ตอนลงคือว่าต่างเนาะกิ่งกอลุมหลุมลงอยู่ได้ยังยดหยๆลงไม่แห้งอีกบ่เออลมก็แห้งชับบาดนี่โอ้ยพี่น้องไงยินอยู่บ่เสียงเนาะเออเสียงล้มชับบาดนี่น้องเอ้ยเนาะการดีขนาดพี่น้องเไยเนาะ สวยงามซําใดพี่น้องเอ้ยถึกถใจซําใดคอมเมนต์มาบอกใเด้ออยู่งใดจใดอ่าธรรมชาติอยู่บ้านออตารางพี่น้องนี่แหละเนาะอ่านี่ก็สอนให้ฮู้ว่าชีวิตคนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีจุดขึ้นเนาะแล้วก็มีจุดลงพี่น้องเอ้ยมีขึ้นมีลงเนาะเออขึ้นอย่างเดียวก็บ่ได้ต้องมีลงนําพี่น้องเอ้ยคือกันกับพวกเฮาย่างขึ้นูมื้อนี้แหละเนาะทดสอบ2เคยเพิ่นนี้เอ้ย เนาะขึ้นมาได้ขับโุกลุนทับอยู่จอมผู้มือนี่พี่น้องเลยเนาะแทบจะล่องอู้หูเลยว่า์สันซะเมื่อยพี่น้องเลยเฮ็ดระวังเด้อโอ้เกือบมือไหนเฮ้ยเกือบมันบัวได้เนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลอเฮ้ยใช้อะไรมันก็ปัญญาต่อโอ้ขอว่าขึ้นง่ายกว่าได้นี่ล้มแล้มือหนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เะไรทเล่นได้เป็นอะไรนะนี่บอกเลยละเราจะดึงกระโหลกดำนี้โอ้ยจู่งนี้ได้พี่น้องเไยนี่เล่นบอลรถข่อยอยู่ทอยไปตึกตึ๊กซิบสันต์มาได้หนิเลยเนอะเนาะเล่นบอลรถอยู่พี่น้องเไยรถเห็นบอลรถอยู่ปุ๊กลูกบอลรถเนาะนี่มองนี่มองอันตรายนี่โอ้ยเขียวได้ข่อยมองอันตรายเด้อ อ,อ๋อเพลินพ่อขึ้นมานะ่เนาะเพิ่นเฮ็ดอีได้เพิ่นเอาเข้าได้ลงอันนี้นะ่ะกิ้งเข้าลงจักไห้กิง<ด>้งเข้าลงได้เนี่กิ้งกระสอบเข้าลงได้เน,นี่โอ้เออเพิ่นมีวิธีเอาอันเขา้าเอาอันเข้าคองเอามันเอาอย่างลงได้เนี่ตุูกตับลงนี่ว้าไปนังง่ง,งเลยตอนลงนี่จสักแะไรอยากเคี้ยวเด้อก็ไม่นเนาะเพราะว <laughs> ่าเดี๋ยวเฮ็นวิธีมันแบบเคี้ยวเขาคัดเนี่ยเนาอ

โอ้ยที่ไโอ้ยที่โดนนาลูกน่ะเมียได้บาดเลยโอ้โโอ้หัวใจเกอบเป็นบินหัวใจเกอบเป็นบินเฮลีดินราจะให้เล่นไหนเฮลี่ดินเด้อบาด้เฮลิน้อี่งยเบยโอ ไปพี่น้องไลยเนาะกะพอจบกลิบเพียงสำนีก่อนคลิปนี้พี่น้องไลยเนาะกะมาประจุนภัยไตปูมือนี้พี่น้องเลยเนาะพี่เห็น้องเบิง้งอ่าอีกมุมมุมหนึ่งเนาะอ่าอุ๊บจึงบุกเคยขึ้นยักเถื่ออยากลองเบิง้งพวกเฮาก็ได้เนาะไปเนาะคลิปนี้ขอบุกขอบใจขอบบุญขอบคุณมัดสุขูสุขคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเนาะคลิปนี้จ,นจบจบโดยผู้ขับโฆษณาเนาะกะขอบขอบคุณหลายๆพี่น้องไลยเนาะสุดทาย สบายดีผมพี่น้องมาสู่ขู่สุ่คนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่พี่น้องเลยไปเออโหเอ็ดมีแห้งระบาดเลยฮึตายแล้วโอ้โหมองเครื่องกลางอันตระล่านี่มองเครื่องกลางเอ้ย